อ่าลำดับแรกนะครับใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครับเช่นโรงพยาบาลนะครับกับใกล้ที่หาของกินครับแล้วก็ ใกล้สถานที่ที่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ครับแล้วอีกอย่างก็ อ่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับผม
สวัสดีครับ ขอคุณโกช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมโกนะครับอายุยี่สิบสี่ปีครับปัจจุบันเป็นนักศึกษาอยู่นะครับที่มาอยู่บ้านหลังนี้เพราะว่าเป็นบ้านที่คุณแม่ซื้อให้อยู่กับน้องสาวครับ
คุณโกครับ คุณโกรู้จักโครงการนี้ได้อย่างไรครับ
อ่ารู้จักผ่านการโปรโมทผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มครับจะเป็นพวก Facebook กับ Google ครับอ่าก็ส่วนตัวก็ดูไว้หลายโครงการครับแต่ว่าดูจากบรรยากาศของโครงการนี้แล้วโอเคสุดครับ
อะไรที่ทำให้คุณโกตัดสินใจเข้ามาดูโครงการนี้ครับ
อ่าลำดับแรกนะครับใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครับเช่นโรงพยาบาลนะครับกับใกล้ที่ หาของกินครับแล้วก็ ใกล้สถานที่ที่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ครับแล้วอีกอย่างก็ อ่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับผม
คุณโกรู้สึกอย่างไรเมื่อได้เห็นบ้านและก็บรรยากาศภายในบ้านอชิดาครับครั้งแรกเมื่อเข้ามา
ก็ ก็บ้านจะมีลักษณะที่ค่อนข้างอบอุ่นครับแล้วก็เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยจะมีกล้อง ซี ซี ที วี มีไม้กั้นกระดกก่อนที่จะเข้ามาหมู่บ้านครับแล้วก็มีลุงยามนะครับคอยดูแลเรื่องความ ปลอดภัยครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับคนรักษาความปลอดภัย
ก็ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะครับก็มีทักทายกันบ้างในบางเวลาครับผม
ทำไมคุณโกถึงเลือกบ้านไทยเนี่ยครับ
เอ่อเนื่องจากสมาชิกครอบครัวผมมีประมาณสามคนนะครับก็พื้นที่ในบ้านจะค่อนข้างจัดเป็นสัดส่วนซึ่งค่อนข้างที่จะสะดวกสบายครับแล้วค่อนข้างถูกใจครับผม
ชอบส่วนไหนของบ้านมากที่สุดล่ะครับ
อ่าห้องครัวครับ <laughs> เพราะว่าชอบทำอาหารครับแล้วก็ ผมก็ชอบหาของกินตอนผมหิวหรือตอนดึกๆด้วยครับ
ถ้าต้องพูดถึงบ้านอชิดาเป็นคำสั้นๆนะครับคุณโกจะ พูดคำว่าอะไรบ้างครับ
อ่าบ้านใหญ่ดูสงบและคุ้มราคาครับ
คุณโกครับอยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังมองหาบ้านในช่วงระยะเวลาตอนนี้ครับ
ครับอ่าอย่างแรกนะครับเรื่องทำเลที่ตั้งนะครับก็ให้ดูในทำเลที่เรา อ่าสะดวกสบายครับหนึ่งนะครับเรื่องอ่าโรงพยาบาลนะครับก็เวลาฉุกเฉินเราจะได้ไปทันเวลานะครับสองนะครับเรื่อง แหล่งที่ที่มาของของกินนะครับก็ สะดวกสบายเราอีกอย่างเราไม่ต้องขับรถไปไกลครับแล้วก็ใกล้สถานที่ที่เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ครับ